สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ 41 ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ยังอยู่กับ Pattern 1 3 4 1 2 3 4 แต่จะเป็นการทายกับการสลับเอา Pattern อื่นมาต่อหน้าหลัง 1 3 4 1 2 3 4 นะครับ เตรียมตัวครับ รอบที่ 1 1 3 4 2 3 4 และ 1 4 และ 1 2 4 1 และ 1 2 3 1 2 1 3 4 1 2 3 4 1 3 4 1 และ 1 2 4 1 3 4 2 3 4 และ 1 2 1 รอบที่ 2 1 3 4 2 3 4 และ 1 4 และ 1 2 4 1 และ 1 2 3 1 2 1 3 4 1 2 3 4 1 3 4 1 และ 1 2 4 1 3 4 2 3 4 และ 1 2 1 รอบที่ 3 1 3 4 2 3 4 และ 1 4 และ 1 2 4 1 และ 1 2 3 1 2 1 3 4 1 2 3 4 1 3 4 1 และ 1 2 4 1 3 4 2 3 4 และ 1 2 1 รอบที่ 4 รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันในข้อที่ 42 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ